ตอนนี้เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนเปิดกล้องนะคะคุณครูจะดู ตอนนี้เงียบก่อนลูกเงียบก่อน ตอนนี้ให้เปิดกล้องอาริสเปิดกล้องลูกเดี๋ยวคุณครูจะดูว่าใครทำผิดทำถูกเดี๋ยวจะจับผิดนะว่าใครทำผิดนะ อาริสยังไม่เปิดกล้องใครอีกอาเกนเปิดกล้องแล้วนะคะซูซีราเปิดกล้องลูกนิสรีน พิชญธิดาเปิดกล้องเดี๋ยว ฟะฮานหล่อฟะฮานไปไหนเดฮาลานเปิดกล้องลูก ภูวเดชแป๊บหนึ่งลูกเดี๋ยว พร้อมหรือยังคะพร้อมหรือยังเราจะทำฝึกสมองซีกซ้ายซีกขวานะจะได้บวกเลข บวกเลขง่ายๆ ทางขวาเนี่ยหนูทำเป็น L อย่างนี้ เอามือมาค่ะทางขวาทำเป็น L ทางซ้าย ทำเป็นจีบอย่างนี้ จีบข้างหนึ่ง พัวเด็ดไม่ใช่ลูกเนี่ยข้างซ้ายจีบอย่างนี้จีบแล้วก็เปิดมือ3นิ้วอย่างนี้ เปิดด้วยจีบเนี่ย อาริสเปิดยังทำยังลูกอาริสทำสูงสูงคุณครูจะได้เห็นอาริสอากินทำสูงสูงอาติฟทำยังทำสูงสูงคุณครูจะได้มองเห็นนะจะจับผิดว่าใครทำผิดทำถูก ค่ะฟัดฮานไปไหนแล้วฟัดฮานอาลามีนเปิดกล้องลูก ฟัวเดชจีบผิดอ่ะจีบยังไงเอ่ยฟัวเดชจีบเป็นหรือเปล่าเนี่ยจีบอย่างนี้แล้วก็เปิด3นิ้ว เปิด ใช่ครับ อาลามีนทำอย่างนี้ครับใช่เดี๋ยวจีบไม่เป็น พร้อมยัง ถ้าคุณครูบอกว่าเปลี่ยนให้หนูเปลี่ยนอย่างนี้นะสลับมืออย่างนี้นะทำให้ถูกนะคะเปลี่ยนอย่างนี้นะต้องฝึกสมองซีกซ้ายซีกขวา เป็นยังหนึ่งสองสามเปลี่ยน เปลี่ยน หนึ่งสองสามเปลี่ยน เปลี่ยนเดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนบอกว่าเปลี่ยนนะเดี๋ยวคุณครูจะสังเกตมือทุกคนเลย สูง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 เดี๋ยวจะบอกว่าใครผิดสูงสูง อาลามีนคุณครูไม่เห็นมือลูกอาลามีนสูงสูงหน่อยครับ เดี๋ยวจะจับผิดนะ ฝึกก่อนก็ได้ยังไม่เริ่มคุณครูจะเริ่มนับแล้วนะอาเกนพร้อมหรือยังลูกอาเกน นิ้วจีบกับ3 L ตัวจีบกับตัว L หนึ่ง มือพร้อมหนึ่งสองอย่างนั้นก็ได้คุณครูมองเห็นอยู่อาเกนเอาทำเลยลูกตรงไหนก็ได้ จีบกับ L L ข้างหนึ่งหนึ่งสองสามเปลี่ยน อะไรฟัวเด็ด I love you ไม่ใช่ครับหนึ่งสองสามเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยน
เบี่ยง
เปลี่ยน
เบี่ยง
เอาใหม่นะทำพร้อมคุณครูนะ จีบ L 1 2 3เปลี่ยน
เปลี่ยน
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 <laughs> ตอนนี้อาเกนทำได้อาเกนหับหาทำได้นะคะ รอบสุดท้ายละ3รอบสุดท้ายนะ1 2 3เปลี่ยน
เปลี่ยน
อาริสทำดีๆอาติฟทำดีๆเปลี่ยน
เปลี่ยน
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 อาริสก็ทำเริ่มทำได้แล้วอาริส โอเคค่ะแล้วก็ปิดไมค์นะ <laughs> ปิดไมค์นะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำการสอนแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง ค.ร.น.เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าค.ร.น.ในวันนี้เราจะหาในรูปแบบการหารนะคะหารสั้น หนูเปิดหนังสือดูประกอบได้นะคะแต่ว่าถ้าไม่มีหนังสือก็ <coughs> ดูจากสไลด์ของคุณครูได้เลยนะคะ
ไม่เปลี่ยนเหรอ ไม่เปลี่ยนเหรอ
ค่ะเปลี่ยน หนูดูนะคะ ค.ร.น.ปิดไมค์ก่อนพัวเด็ดปิดไมค์ก่อนครับตั้งใจฟังนะเดี๋ยวคุณครูจะเรียกถามทีละคน ดูนะคะการหาค.ร.น.ค.ร.น.ในรูปแบบการหารเราจะหารด้วยการหารสั้นนะคะไม่หาแบบหารยาวนะ ทีนี้หนูดู จำนวนที่เขาให้มาก็คือ30 36 48เราจะหาค.ร.น.ของเขาว่าคือเป็นเลขอะไรเอ่ย เดี๋ยวคุณครูขอใช้ปากกาแป๊บนึงนะคะ
อืม อืม
หนูดูนะคะ30 36 48หนูก็ดูว่ามีสูตรคูณแม่ไหนที่สามารถหาร30 36 48ได้ลงตัว จำนวนที่เขาให้มาก็คือเลขอะไรคะ2ก็ได้แล้วก็3ก็ได้ใช่ไหมคะตัวอย่างที่เขาให้มาก็คือหารด้วย3 3 3คูณอะไรถึงได้30คะ อะไรเอ่ย3คูณอะไร3คูณ10ต่อไป3คูณอะไรถึงได้36เอ่ย มีไหมลองดูสูตรคูณดีๆลูก3คูณ10ได้30 31 33 32เป็น36ใช่ไหม ต่อไป3คูณอะไรถึงได้48คำตอบของเขาก็คือ16ทีนี้หนูก็สังเกตบรรทัดที่2ก็คือจะเป็น10 12 16ใช่ไหมมันเป็นเลขคู่เขาก็เอาเลข2มาหารทุกจำนวนได้ลงตัว10หาร2ก็คือจะเป็นได้เท่ากับ5 12หาร2จะเท่ากับ6 16หาร2จะเท่ากับ8ทีนี้บรรทัดที่3เห็นไหมมันจะได้5 6แล้วก็8แต่ว่า จำนวนที่เขาสามารถหารได้ลงตัวก็คือมี2ตัวมี3กับ4ที่สามารถหาร2ได้ลงตัวใช่ไหมถ้ามี2ตัวขึ้นไปหนูสามารถหาได้อีกนะคะแต่ว่าถ้ามีตัวเดียวที่สามารถหาได้หนูไม่ต้องหาเลยนะอย่างเช่น5ตัวนี้ไม่สามารถหารด้วย2ลงตัวใช่ไหมคะเขาก็เลยดึงลงมาก็คือเขียน5เหมือนเดิม ต่อไป6หาร2ได้3ต่อไป8หาร2ได้4คำตอบที่เขาจะหาคำตอบเนี่ยก็คือจะเป็นตั้งแต่เนี่ย3เนี่ย3ลงมาอย่างเงี้ยในรูปแบบ L คำตอบที่เขาจะเขียนมาก็คือจะได้ว่า3คูณ2คูณ2คูณ5คูณ3คูณ4เห็นไหมเอาหมดเลยเอาเป็นตัว L หมดเลยอย่างเงี้ยก็คือ3คูณ2คูณ2คูณ5คูณ3คูณ4มาคูณทั้งหมดเลยคำตอบจะเท่ากับ720นะคะ อันนี้เป็นสไลด์เป็นตัวอย่างในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ ต่อไปหนูเปิดหนังสือแบบฝึกหัดของหนูนะคะในหน้าที่25หนังสือแบบฝึกหัดหน้า25เปิดหรือยังคะ
แม่บุญ
ไปหากากะไปหากากะ
ไม่รู้
เปิดแล้วนะคะ ตัวอย่างข้อที่1หนูดูนะทำตามคุณครูเลยนะคะ
ไม่ปลา
ข้อ1โจทย์ให้มาว่าเลขอะไรคะโจทย์ข้อ1คือเลขอะไรลูก36และ72ใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูเขียนโจทย์ก่อน 36แล้วก็72หนูก็เขียนเครื่องหมายหารสั้น หนูเขียนเครื่องหมายหารสั้นนะคะ เขียนแบบนี้ แล้วเอา36ตั้ง กับ72แล้วหนูก็ดูสูตรคูณก็ได้ดูจากหน้าปกหนังสือสมุดนักเรียนนะคะมันมีสูตรคูณใช่ไหมคะหนูดูว่ามีแม่ไหนที่สามารถหาร36กับ72ลงตัว มี9ลงตัวไหมคะ9 9เท่าไหร่ได้36เอ่ย9 4 36ต่อไป9เท่าไหร่ได้72 9 8 22คะ9 8 72ใช่ไหมคะ ต่อไป อันนี้ยังสามารถหาได้อยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าจำนวนที่เราได้มาเมื่อกี้คือ4กับ8แม่ไหนที่สามารถหาร4กับ8ลงตัวเอ่ย4ใช่ไหมคะ4 4เท่าไหร่ได้4ก็คือ4 1 4 4เท่าไหร่ได้8เอ่ย4 2 8แล้วก็คำตอบที่เราจะหาก็คือเอาตัวเลขตั้งแต่ตรงไหนเอ่ย เอามาคูณกันทั้งหมด เอาเลขไหนคะ ก็คือจะเป็นตั้งแต่9ลงมาเลยอย่างเงี้ยเป็นตัว L สังเกตว่าการหาค.ร.นจะอยู่ในรูปแบบตัว L เนี่ยอย่างเงี้ยตั้งแต่9 4 1 2เอามาคูณให้หมดเลย9คูณ4แล้วก็คูณ1 9คูณ4คูณ1แล้วก็คูณอะไรคะ แล้วก็คูณ2ใครหาคำตอบได้ก่อนข้อนี้9คูณ4คูณ1คูณ2คำตอบจะเป็นเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องใครตอบ อาร์ติฟตอบ72ถูกต้องค่ะ9คูณ4คูณ1คูณ2จะเท่ากับ72เวลาหนูแสดงวิธีทำเสร็จแล้วหนูก็สรุปนะคะดังนั้นค.ร.นของ36และ72คือ72นะคะ ต่อไป ข้อ1เสร็จแล้วยังคะ ข้อ1เสร็จแล้วหนูลองทำข้อ2เลยลูกข้อ2ได้เท่าไหร่เอ่ยใครทำเสร็จก่อนมาแลกคะแนนกับคุณครู หน้า25 25ครับ หน้า25ข้อ2ใครทำได้ก่อน
ปลาก็มีปลา บจิมีวัวว่า ปจิมีปลามีวัวกล้วย แม่ก็ไม่ได้ มีเป็นวัว
เห็นชัดไหมเดี๋ยวสักครู่นะคะ ข้อไหนเอ่ย คำตอบคือเท่าไหร่นะ54ยังไม่ถูกลูกยังไม่ถูกลองทำอีกนิดนึง ทำทีละตัวดูดีๆการคูณถูกหรือเปล่าหนูคูณได้อะไรบ้างแล้วก็คูณให้หมดเลย
มันก็มีปลาปลาก็มีวัว มันปลาปลาวัว
เสร็จยังข้อ2เสร็จยัง ข้อ2คำตอบได้เท่าไหร่คะใครตอบถูกก่อน เท่าไหร่นะคะ270ถูกต้องใครตอบคะเมื่อกี้ ดารันโอเคเอาไปเลยจ้า ข้อ3ใครได้ก่อนข้อ3ข้อ3อุบายก่อนได้เป็นพันนะคะข้อ3ข้อ3กับข้อ4จะคำตอบจะได้เป็นพัน จะไม่ใช่หลักร้อย
มันไม่กด ยังไม่กด อันนี้ แก้ แก้ไหน มันก็มาเหมือนกัน มันก็มา
ตั้งกล้องไปเลยจะได้ดูด้วย เสร็จยังคะ
มัน
ข้อ3เสร็จหรือยังเอ่ย เร็วๆใครยังไม่เสร็จสักข้อเลย ข้อไหนคะ ข้อไหนคะ1,200 1,220เหรอคะ ยังไม่ถูกตัวเลขสลับกันลูกดูดีๆ เสร็จหรือยัง อาริสเสร็จหรือยังคะอาริสหาเสร็จหรือยังลูก
ก่อนหนู ก่อนเที่ยวเป็นหนู ก่อนที่เป็นหนู ก่อนเที่ยวเป็น ก่อนเที่ยวเป็นหนู
ถูกต้องครับใครตอบคะเมื่อกี้ โอเคถูกต้องอาติฟ เรียกกากา อ่า ลองดูข้อ4นะข้อ4 88 132ต่อไป154กากะโอเคได้แบงหกแบงหก ห้องน้ำห้องน้ำ อ๋อมาดิ ตรงนู้นตรงที่คุณครูอยู่ตรงนู้นน่ะ ทีนี้นักเรียนดูเอาแม่ง่ายๆก่อนแล้วกันเพราะว่ามันเป็น เลขคู่ใช่ไหมคะเอา2หารทุกตัวครึ่งหนึ่งของ88ได้เท่าไหร่คะ ครึ่งหนึ่งของ88ได้เท่าไหร่เอ่ย
44
44ครึ่งหนึ่งของ132ได้เท่าไหร่คะ132ครึ่งหนึ่งของเขาคือเลขอะไรครับ ครึ่งหนึ่งของ132คือเลขอะไรเอ่ย
มามี่มามี่มามี่อยู่ไหนนะ ขา
ดูดีๆลูก
มามี่ค่ะอยู่ไหนคะ มามี่
พาน้องเข้าห้องน้ำตรงนู้น
แล้ว สมุดภาษาอังกฤษ
อยู่บ้านค่ะอยู่บ้าน เท่าไหร่นะคะ ถูกต้อง66ต่อไปครึ่งหนึ่งของ154คืออะไรเอ่ยเลขอะไรคะ ครึ่งหนึ่งของ154 77ทีนี้หนูดูจำนวนที่เราได้นะคะบรรทัดที่2คือ44 66 77ดังนั้น ถูกต้องค่ะแม่11ใช่ไหมคะหารลงตัวทุกตัวเลย11คูณอะไรถึงได้44นะครับต่อไป66ล่ะคะ6ครับต่อไป77ค่ะทีนี้เรายังหาได้อยู่ไหมคะจำนวนที่เราได้คือ4 6 7เราหาได้อีกไหม <coughs> ได้หรือไม่ได้เอ่ย คุณครูบอกแล้วเมื่อกี้ครับถ้าสมมุติว่ามีจำนวน2จำนวนที่เรายังสามารถหาได้อยู่เราสามารถหาได้อีกนะคะถ้าครนแต่ว่าถ้าหรมเราไม่สามารถหาได้แล้ว ดังนั้นอันนี้จำนวนไหนที่เราหาได้อีกก็คือ4กับ6ใช่ไหมคะยังมีอีก2ตัว แล้วก็หาไปอีกก็คือแม่2 2 2 4 2 3 6ต่อไป7 7ไม่สามารถหา2ได้ หาร2ได้ลงตัวแล้วก็เขียน7ลงมาเหมือนเดิม ต่อไปคำตอบที่เราจะเขียน คำตอบที่เราจะหาผลคูณก็คือมีเลขอะไรบ้าง ตอบพร้อมกันเลยค่ะมีเลขอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ2 11 2 3 2 11 2 2 3แล้วก็7จำง่ายๆเวลาเราหาผล ของ ครนนะคะเราจะเอาในรูปแบบตัว L แต่ว่าถ้าหรมเราจะเอาเฉพาะตัวไหนเฉพาะตัวที่อยู่ข้างหน้าหรือว่าในรูปแบบตัว I นะคะครน L หรมคือ I ดังนั้นคำตอบของ2คูณ11คูณ2คูณ2คูณ3คูณ7จะเท่ากับเท่าไหร่ใครหาได้ก่อน ถูกต้องค่ะ 1,848ใครตอบเมื่อกี้ ถูกต้องค่ะเวลาหนูเขียน ให้เขียนแบบสรุปแบบนี้นะคะเหมือนในหนังสือเรียนนะคะ เขียนในรูปแบบนี้นะคะ เสร็จ เขียนปุ๊บ พอเขียนเสร็จเนี่ยอย่างเงี้ยหาเสร็จปุ๊บครนของ โจทย์ให้อะไรบ้างคือคูณทั้งหมดแล้วก็เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็หาตอบตอบนะคะเขียนให้ดูเรียบร้อย ทั้ง4ข้อมีใครเสร็จแล้วมั้งคะ อาริสเสร็จแล้วยังคะ อาริส เข้าใจไหมคะสุศิราเข้าใจไหมลูก ค่ะอาริสทำได้ไหมคะอาริสอาติฟ นิสรีนดาฮาลันพิชยธิดาฟัรฮาน อาลามีนทำได้ไหมคะอาลามีน ค่ะอากินอัรฮามมาซิ อาริฟีนทำได้ไหมคะอาริฟีน ฟาตินทำได้ไหม ค่ะ งั้นครับคุณครูมีอีก20นาทีนะคะเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำแล้วก็ส่งในไลน์เหมือนเดิมนะคะ มีใครสงสัยอะไรไหมคะถามได้นะคะถ้าทำไม่ได้ก็ถามได้เลยลูก เดี๋ยวคุณครูให้เวลานักเรียนทำนะคะ20 นาทีนะคะ แล้วก็ส่งในไลน์เหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ครับ อย่าลืมส่งด้วยนะคะ ค่ะ ส่งให้ครบทุกคนเลยนะคะนักเรียน